วันนี้เขาบอกไม่รู้สึกอะไรกับหนูอีกแล้วนะครับแต่หนูยังอยากไปต่ออันนี้ต้องเรียนสั่งจิตแฟนเก่านะครับนะ แต่ถ้ายังมีการพูดคุยกันอยู่ด้วยร่วมด้วยอันนี้แต่เขาบอกไม่อินแล้วก็ต้องแพ็คคู่ครับสั่งจิตแฟนเก่ากับสั่งรักครับนะครับเพราะอะไรครับ สั่งรักเอาไม่อยู่ครับถ้าเกิดว่า พูดถึงขนาดว่าผม ไม่อยากไปต่อคุณแล้วผมหมดอารมณ์ที่จะคุยกับคุณแล้วก็เราคงกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้พวกนี้ครับ มันต้องเกี่ยวกับเรื่องปมด้วยแหละถ้าเป็นปัญหาเรื่องนี้คือมันอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่าสองคุณต้องทำให้เขากลับมาหลงคุณมากขึ้นคืออยู่ในสั่งรักครับ นะ มันต้องแพ็คคู่กันนะครับนะกรณีกรณีนี้เนื่องจากว่าเป็นกรณีที่เริ่มเข้าขั้นถ้าเกิดอาการป่วยคือเป็นหวัดนะกระเพาะอาหารหรือว่า มะเร็งถูกต้องไหมเคสแบบนี้อ่ะเริ่มเข้าขั้นมะเร็งแล้วถูกต้องไหมนะครับเคสไหมนะครับนะวิธีการแก้ปัญหาแต่ละเคสไม่เหมือนกันนะครับ นะ